บาดเน กล่าวถึงท้องมาน้อยก่อยพาเทแถลงกล่าวปล่อยเดนอจิตกะสันโออาวฟังคำจาที่แม่ตาล สำกินหวานบ่มอนคอ แม่เอ๋ยแม่ลูกนี่บ่อยากพอกันออกบวชเป็นสงฆ์ดำรงตามพระวินัยยากกะใจหลายด้าน ทุกคืนวันต้องเพียรพำ บำเพ็ญธรรม มาอยู่จอน น้อแม่น้อการยืนนั่งนอนเพียรสังวรอยู่บ่วางได้เพียร สร้างอยู่บ่เศร้า เบียดกอดบวชดีทุกเศร้าหอดยามคำกระสุขใจ ความมุ่งหมายของมันดาลูกบ่ยินดอกยอมด้วย แม่เอ๋ยแม่แนวขันบวยว่าสมน้ำ อย่าไปวาง ข้างปากแอง หัดนุ่มใหญ่ทางมาใช้ไข่ดังแมบหมดแล้วนะ เอาตัวน้อยๆก็นี่เนี่ยก็ไข่ เอาไปเสียมานั่งตากบางดูพวกเจ้าก็ว่าไข่รวดเอาแต่ว่าก็ขอบใจเด้อที่หักผู้เดียว โอ้ยน้อแม่เบียดปานบัวดีตกเศร้าหอดยามคำกระสุกใจ ความมุ่งหมายมันดาลูกก็ยินดีด้วย แนวขั้นบวยผสมน้ำอย่าไปวางข้างปากแองเด้อแม่เด้อตักลงไปเถิกแต่แม่งองแงงแข็งอาน้ำกะบอกมี แม่เอ๋ยแม่ ยาสบาลูกนี้ บ่ถือทันบุญคนเนี่ย โลกมีบ่หวังเล่มนกกินกลางอันป่านางเต้นอ่อนบนบ่สมน้ำไตตอนกินบ่เมาก็เปื้อนฟองแสนสิย่องกะบอก ยาสบาลูกดื้อบ่ถือทานบุญคนเป็นน้ำบุญสมภารในบทสงโลกคงแย่ แม่เสียทีละลงเสีย จากแสนที่น้องลาน แม่เอ๋ยแม่จนเปลี่ยนแผลแล้วทาเกลือ ลูกเบาลูกบ่เข่าของ ต้มห่มผ้าเหลือง เราว่าท่านสะอาดเกียงโลภกอดอกจากสารไปเดนอพวกติดจันเสือกมา ในหลายแต่เขาใส่ ทำในไหนบ่สมเยืองเพียงของเมืองเขาปล่อยแสงอีแม่เอ้ยว่าบวชมาพ่อ ยังพากันดวงเดือว่าทำข้อที่เพิ่นสอน ขันแม่นใส่บ่ได้ย้อนพวกหัวดอนกะนินทางราธนาสมาทานพวกคิดจานต้องเรียน ไว้ บวชไปโดนคนเขาใส่ทำไปในตามหน้าที่ งานทั้งบนประเพณีเป็นพิธีใหญ่น้อยคอยถ้าใส่ตั้งแต่จาน โลกนี้ขอคัดค้านแนวบ่มันอย่าจองจำท่อแม่เอ้ยท้องมาขอทานน้ำมีบทส่งลูกขอไว้ เนื้อมองใจจะมาปวง ให้ถือของเจ้าอย่าว่าอีแม่เอ้ย การบำเพ็ญภาวนานั่งปวดขาเป็นทุกข์ย้อน และ เศร้าได้จม มน รับรองไปบ่พ้นการเกิดแก่เก็บตายปานิพันยังแสนไกลกว่าสิเดินไปพอ เตียนตำต่อจนเป็นพาม อย่าจองจำน้องไอ้วิ่ง แลน โอ้ยน้อแม่กระป๋อมแย่สิเลื่อนแล่นที่ลงไปอยู่น้ำอาศัยแค่ดอกอยู่บัง ไทยหาหมอเตือนสร้างต้องมังมุนบ่มี เหลือพิมพ์มาเสียนกับเกลือดอกคาคนคนละดานโปรดสงสารลูกใจลางเอาบนตาน้อง บวชแอน ก่อน แม่เอ้ยแม่ลูกคนไปขอพัดพร ให้บวชเรียนโลกบ่เบามันดาจะอม ให้แต่งน้ำ โอ้ยมันดาแก้ว ให้แต่งน้ำ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเด้อแม่เด้อ เด้อ